เราคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทำไม่ได้หรอก ความฝันของเรามันเป็นไปไม่ได้ วันนี้ nicky อยากพาทุกคนมาฟังเรื่องราวของคนที่ยืนหยัดต่อเจตจำนง ยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองคิด และเชื่อมั่นในตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับคำดูถูก ความล้มเหลวหรือความท้าทาย พวกเขาทำให้เราเห็นว่าเมื่อเรายืนหยัดเชื่อมั่นในตัวเอง รักและเคารพตัวเอง เราจะสามารถทำในสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นจริงได้ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 อีลอน มัสก์ตอนที่อีลอน มัสก์เริ่มเทสลาและ SpaceX หลายคนบอกว่าเขาเพ้อฝันเกินจริง แต่เขาเชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง และยืนหยัดทำต่อไป จนวันนี้เทสลาเป็นผู้นำรถไฟฟ้าและ SpaceX ก็ปฏิวัติการเดินทางในอวกาศได้สำเร็จ อีลอน มัสก์เลือกที่จะยืนหยัดและมุ่งมั่น ลงมือทำสร้างฝันด้วยความเชื่อมั่นอย่างสุดพลัง ในความคิดสร้างสรรค์ของตัวเขาเอง ตัวอย่างที่ 2 โอปราห์ วินฟรี โอปราห์เกิดในครอบครัวที่ยากจน และถูกดูถูกเรื่องรูปร่างและสีผิว แต่เธอเชื่อมั่นในคุณค่าและพลังของตัวเอง จนเธอได้กลายเป็นพิธีกรระดับโลก สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลก นี่คือสิ่งที่การยืนหยัดในความเชื่อมั่นในตัวเอง จากความรักและความศรัทธาตัวเอง สามารถทำให้เกิดขึ้นได้ค่ะ ตัวอย่างที่ 3 โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ในช่วงที่โรเจอร์ เฟเดอเรอร์พ่ายแพ้ต่อคู่แข่งรุ่นใหม่ หลายคนคิดว่าเขาควรเลิกเล่นเทนนิส แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และพัฒนาทักษะจนสามารถกลับมาคว้าแชมป์แกรนด์สแลมได้อีกครั้ง แม้เฟเดอเรอร์จะอยู่ในวัยที่หลายคนคิดว่าเขาควรที่จะเกษียณไปได้แล้ว ตัวอย่างที่ 4 แจ็ค หม่า แจ็ค หม่าเคยถูกปฏิเสธจากงานหลายสิบครั้ง อีกทั้งเพื่อนๆของเขาและหลายๆคนมองว่าแนวคิดอาลีบาบาเป็นเรื่องตลกและไม่สามารถเป็นไปได้ แต่แจ็คไม่เคยหยุด เขายืนหยัดมุ่งมั่น เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดจนสามารถสร้างอาลีบาบาให้กลายเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ และถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนดัง เราก็สามารถยืนหยัดที่จะเชื่อมั่นในพลังและความคิดของตัวเองได้ จะดีกว่าไหมถ้าเราได้ลองทำในสิ่งที่คิด แม้ผลลัพธ์จะออกมาไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราจะได้เรียนรู้และได้เติบโต ภูมิใจในตัวเองที่กล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ดังโทมัส เอดิสันที่เคยพูดไว้ว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว แต่ได้ค้นพบพันวิธีที่ไม่ work นั่นหมายถึงทุกครั้งความพยายามไม่ใช่การสูญเปล่า แต่คือกระบวนการที่ช่วยให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น เรื่องราวทั้งหมดนี้แสดงให้เราเห็นว่าการยืนหยัดเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่เพียงช่วยให้เราสร้างความสำเร็จ แต่ยังทำให้เรารักและศรัทธาในตัวเองมากขึ้นได้อีกด้วย การรักตัวเองเริ่มต้นจากการบอกตัวเองว่าฉันมีคุณค่า และฉันทำได้ เมื่อเรารักและมีความศรัทธาในตัวเองมากพอ เราจะไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่น หรือความล้มเหลวมากำหนดคุณค่าของเรา และสิ่งหนึ่งที่ nicky เชื่อว่าสามารถช่วยให้เรามีพลังในการยืนหยัดที่มั่นคง คือการทำสมาธิค่ะ สมาธิช่วยให้เรากลับมาสู่ความสงบในใจ และช่วยให้เรารับรู้ฟังเสียงของตัวเอง เราสามารถทำสมาธิด้วยการดูลมหายใจ และให้ลองพูดกับตัวเองในใจว่า ฉันมีคุณค่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันรักตัวเอง วิธีนี้เปรียบเหมือนการบำรุงต้นไม้แห่งความรัก และความเชื่อมั่นในตัวเองให้เติบโตแตกกิ่งยืนต้นมั่นคงในใจ อย่าลืมนะคะ ว่าการยืนหยัดเชื่อมั่นในความคิดที่สร้างสรรค์ของตัวเอง คือพลังชีวิต และสมาธิคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราค้นพบพลังนั้น อยากให้เพื่อนๆที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังก้าวข้าม และอย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ช่วยสร้างกำลังใจดีๆ จากช่อง nicky นักเดินทางภายใน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ